สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ เช้านี้ก็ พาทุกท่านมาชม มาดูข้าวที่หว่านไว้ครับ หลังจากฝน ที่ตกใส่ ข้าวที่หว่านไว้ก็ เริ่มที่จะงอก เริ่มที่จะเขียวขึ้นมา กันแล้วครับผม ก็ถือว่า สวยงามมากครับผม ข้าวก็เพิ่งงอก เพิ่งโผล่ขึ้นจากดิน ก็ถือว่า งามพอสมควรครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่าน เข้าไปดูใกล้ๆครับว่า เป็นยังไงบ้างกันบ้างครับ สำหรับต้นข้าวที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆ นี่แหละครับต้นข้าวที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆ ก็ สวยงามครับ ก็เริ่มเขียวเริ่มอะไรกันแล้วนะครับ ผมก็ถือว่า เขียวเริ่มสวยเริ่มอะไรกันแล้วครับ สำหรับต้นข้าวที่เราหว่านไว้มาเป็นเดือนเนาะครับ พอเจอฝน เจอน้ำก็เขาก็จะงอกขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็ถือว่าเกิดขึ้น หนาเต็มที่อยู่ครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่าน เดินชมไปเรื่อยๆรอบๆกันนะครับว่า เขามีที่ไหนยังไม่เกิด บ้างกันครับ ที่ทุกท่านเห็นเขียวๆอยู่นี่ก็เป็นต้นข้าวนะครับ ที่เขาเพิ่งเกิดกัน ถ้าเป็นช่วงกลางวันก็ มีแสงแดดมีอะไรก็ผมว่าก็น่าจะไม่ค่อยเห็นกัน เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ถ้าแสงแดดมากๆก็จะไม่เห็นต้นข้าวกัน ก็เลยพาทุกท่านมา ดูช่วงเช้าๆกันเนาะครับ บ่าวอีสานก็ได้พาทุกท่านมาชม มาดูต้นข้าวกัน ในเช้านี้แต่เช้าตรู่เลย เพราะว่า ถ้าสายกว่านี้น่าจะร้อน ก็เลย ต้องพาทุกท่านมาแต่เช้านะครับผม แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากเลยครับผม ที่ เข้ามาชม วิดีโอในครั้งนี้ครับผม แต่ก็โตก็ จะหนากว่านี้ครับผม อันนี้ก็ต้นเขายังเล็กอยู่เนาะครับผมเขาเพิ่งงอกก็มีครับผม นี่ก็เป็นต้นข้าวนะครับผมยัง ไม่ใช่ต้นหญ้านะครับผมคือต้นข้าวเขาที่ เพิ่งเกิดมาใหม่ครับ ทุกท่านครับผม กว่าเราจะได้ เป็นผลผลิตก็ ทำยากหนูอยู่นะครับผม กว่าจะได้มาเป็นเมล็ดกว่าจะได้มาเป็นข้าวขาว ให้เรากินก็ ถือว่าใช้เวลาพอสมควรครับผม เดี๋ยว บ่าวอีสานก็จะพาทุกท่านเดินไป เรื่อยๆกันนะครับผม แปลกตาไหมครับผม พอเราถ่ายใกล้ก็จะเห็นแบบเขียวๆเนาะครับ พอถ่ายแบบมุมสูงก็ จะไม่ค่อยเห็นเขียวๆเท่าไหร่กันเนาะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับผม ผมก็ได้เวลา แค่นี้นะครับผม ก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมครับผมใน คลิปนี้ครับผมทองเบาก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ขอลาก่อนนะครับผมทุกท่านครับผม สวัสดีครับ